เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Storage Hunter นะทุกคนวันนี้นะครับผมจะต้อง ไปประมูลสินค้านะครับ ซึ่งเริ่มเวลา 8 โมงนะทุกคนด้วยเงินที่เขาเปิดมาเนี่ยอยู่ที่ 278 นะฮะอ่ะผมกดสมัครก่อนเลยมาให้ทุกคนครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านกันก่อนนะเอาเงินนั่นเองทุกคนตอนนี้เงินผมมีในตัวเนี่ยอยู่ 800 กว่านะครับอาจจะไม่พอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านก่อนนะครับว่าของเนี่ยคุณพี่ชายเนี่ยเขาได้ขายของมาให้ผมได้บ้างหรือเปล่านะครับจะได้เอาเงินมานะ เกือบชนนะ โอเคครับมาเรามาดูกันที่ร้านนะครับโอ้ของก็ เหมือนจะไม่ได้ขายอ๋อยังพอมีแจ๋ว อย่างนี้แหละแจ๋วเลยโอเคครับอย่างนี้ผมพร้อมสู้ทุกคน โอเคพี่ชายเดี๋ยวผมมานะครับผมขอไปประมูลของก่อนนะ โอ้เดี๋ยวขอไปก่อนนะครับพอดีผมติดธุระน่ะ โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาแยกหน้านี่ก็จะถึงแล้วนะทุกคน มาครับมาครับ เอาละ ถึงสถานที่ประมูลแล้วเปิดเลยเฮีย ขอแบบเจ็บโอ้โหทุกคนครับ คือแบบแน่นน่ะแน่นตับอะแน่นตับเลยอุ้ย เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนไอ้นั้นน่ะมันผมว่ามันน่าจะมีราคามากๆเลยนะ ไอ้ส่วนตรงนั้นนะแล้วก็มีเหมือนจะมีของใหม่เข้ามาปะไอ้ลูกดำๆนั่นน่ะวันนี้มีอัปเดตด้วยนะครับคืออันนี้ถ้าเกิดผมลงคลิปก็น่าจะเป็นวันต่อไปเอ๊ะรู้สึกว่าจะมีของใหม่เข้ามาอันนั้นน่ะไอ้กลมๆอันนั้นนะทุกคนโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันนี้เป็นโกดัง ระดับ2นะทุกคน เปิดมาครับทุกคนผมเปิดให้อุ้ยเปิดมาในราคา20 ดอลเลยเหรอโอ้ยสุดยอดไปเลยมาดูเดือดปะล่ะเดี๋ยวผมค่อยๆดันราคาขึ้นไปนะครับคือไม่อยากดันแรงนะเพราะว่าถ้าดันแรงเนี่ยเดี๋ยว ราคามันจะกระโดดขึ้นไปนะครับแล้วเราก็จะได้กำไรน้อยนะทุกคน เพราะว่าของข้างในเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยยังไงเราก็กำไรแน่ๆแหละโอ้โหราคา700แล้วว่ะ <laughs> ทุกคนครับ คือราคามันโดดมากเว้ย มันดุจังอะผมต้องได้แล้ว จบไปที่ราคา738 ดอลลาร์นะครับไหนแล้วเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันหน่อยนะครับมีจาก1ตัวนะ โอ้โห39เองก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่า โอเคอยู่นี่คืออะไรอะtable saw นะครับเป็นโต๊ะเลื่อยนะโต๊ะเลื่อย197 ดอลลาร์นะครับเอาอะ มาแล้วทุกคนเอ้ยเตียงเหรอ อันนี้เป็นเตียง bad นะคือไม่โอเคนะครับ สำหรับตรงนี้ ตู้ซักผ้าไม่ใช่ตู้ซักผ้าดิตู้อบตู้อบ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ ขอมีของแรเข้ามาอีกสักชิ้น2ชิ้นเนี่ยกำไรเห็นเห็นแล้วนะครับ ดูนะนี่ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับของ เอ้าของฮาราวีนก็ยังอยู่เหรอโอเคเขาไม่ได้เอาของฮาราวีนออกนะครับแต่ก็อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะเป็นตัวหุ่นฟางนะครับหน้าตาก็ค่อนข้างที่จะแบบ โทรมนิดนึงนะเพราะว่าน้องแบดนะครับคือมูลค่าเขาอาจจะ drop ลงเพราะว่าตัว คุณภาพเขามัน bad นะ นี่ตอนนี้500แล้วว่ะทุกคนผมจะขาดทุนป่ะวะ เอ้ย unique ว่าโอ้โหมันคืออะไรเอ่ยไหนขอดูหน่อย มันคือ มันคือ art หรอมันคือหุ่นปั้นปะ stone sculpture เป็นหินอ่อนปะไม่รู้นะแต่ว่าก็ได้ราคาอยู่อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ guitar case กระเป๋าใส่กีตาร์นะครับแต่ไม่มีกีตาร์อยู่ข้างใน โอเค อันนี้ common suit โอเคพอได้พอได้อุ๊ย นี่สินี่สิ กูดด้วยโอ้โห ทุกคนครับ เฮงเฮงรวยรวยไหนขอดูดิได้มา916เดี๋ยวแต่ว่าถ้าเราเอาไปขายจริงๆเนี่ยน่าจะได้หลักพันนะเพราะว่าตัวที่ เป็นตัวไหนวะนี่อันนี้นะครับ unique เนี่ยผมยังไม่ได้ประเมินราคานะครับมันต้องใช้ตัวเครื่องมือเนี่ยที่เป็นเลเวล3นะแต่ของผมเนี่ยที่ผมมีอยู่ตอนนี้มันเป็นเลเวล2นะครับนี่ตรงนี้นะแล้วตัวซ่อมเนี่ยก็เป็นเลเวล1แต่ถ้าเกิดผมจะปลดล็อกจริงๆเนี่ยผมอาจจะปลดล็อกที่ตัวนี้ก่อนนะเพื่อที่จะได้เอามาเป็น สแกนตัวนี้ได้นะครับจะได้ไม่ต้องไปจ้างเขานะถ้าจ้างเขาเนี่ยถ้าเป็นของ unique เนี่ยมันจะประมาณ$80เลยนะโอ้โหมันคือ เยอะมากนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่ามีให้ประมูลที่ไหนอีกไหม ไม่มีนะครับตอนนี้เรามีตังค์560เราเอาอันนี้ดีไหมเดี๋ยวนะแป๊บนึง ในราคาเท่านี้เหรอ เดี๋ยวนะตรงนู้นเหรอ โอเคงั้นผมยังไม่ประมูลแล้วกันนะผมขอเอาออกก่อนเก็บเงินไว้ก่อนนะครับเก็บเงินไว้เผื่อประมูลในอันต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้น ขนของขึ้นรถทุกคน มา ได้เวลาจัดเรียงแล้วนะครับใช้ skill ในการจัดเรียงของ เตียงเนี่ยนะครับมีประโยชน์มากรู้เปล่าทุกคนนี่เราวางแบบนี้นะนี่เลยฮึบ โอเคครับประมาณนี้แล้วก็เอากล่องนะครับกล่องมา กล่องวันนี้เปิดไม่ได้นะยังติดบล็อกอยู่นะครับ ใส่เข้าไปเอ้ยเดี๋ยว เอามาไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเอาของเล็กๆเนี่ยนะครับ ยัดเข้าไปตรงนี้มับ โอเคเดี๋ยวผมขอใช้เวลาเก็บของสักครู่นะทุกคน โอ้ยลูกบอลกูกิ้งเป็นสกไกลเลย กลับมานี่9 บาทก็มีมูลค่านะครับ อย่าดูถูกลูกบอลนะแล้วอีกลูกนึงไปไหนวะเดี๋ยวนะผมมี2ลูกโอ้ย <laughs> กิ้งซะ โอ้โห แต่ละมื้อแต่ละวัน โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นข้างบนตรงนี้ได้ไหม อยู่ไหม โอเค อีกลูกนึง เอาขึ้นข้างหน้าแล้วกัน อ้าว ล่วงไปแล้ว เดี๋ยว แป๊บนึงนะ โอ้โห ไปไกลด้วย โอเคครับทุกคน เราเอาของขึ้นรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านของเรากันก่อนนะ โอ้โห น้ำมันก็จะหมด เดี๋ยวเราต้องไปเติมน้ำมันด้วย ตอนนี้เนี่ยคือแบบ ผมอยากจะได้เป็นเครื่องมือระดับ3มากเลยครับ เพราะว่าจะได้เอามากดตรงนี้นะ โอเค แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา แปะไว้ก่อน ปึ๊บ เต็มไหม 20 เลยเหรอ โอเค สวัสดีครับพี่ชาย เป็นไงบ้างไหน อุ้ย น่ารัก แบบนี้ แจ่มเลย โอเค เอาลูกบอลตั้งก่อนนะครับ เอาขายสัก 15 แล้วกันนะ แล้วก็อันนี้ 37 เหรอ เป็นของดีด้วย ขอสัก 60 แล้วกันนะครับ ส่วน ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้มีให้ขายเยอะเลย เอาของพวกนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้แบดด้วย ขอสัก100นะ ขอสัก100นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Timber Saw เนี่ยนะ ขอ ตอนนี้มัน 197 แล้วคุณภาพดีด้วย เพราะฉะนั้นผมอาจจะขายสัก 200 200 เกือบ 299 แล้วกันนะครับ อ่ะ ลองดูนะ เพราะว่ามันคุณภาพดีไง แล้วก็ ในส่วนของตัวนี้เนี่ย อุ้ยมันเป็นดาวเหรอ ดาวคือ rare good good นี่คือแบบดีเยี่ยมนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะดันราคาไปได้ถึงสัก 300 นะครับ ลองตั้งดูนะ เพราะว่ามันแบบดีเวอร์นะฮะ ดูดิ good นะ good quality ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ผมจะตั้งเป็น ชุดตรงนี้แล้วกันนะครับ ในราคา 77 เนี่ย เป็นของที่ดีด้วยนะ แล้วก็อาจจะตั้งสัก 130 นะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของตู้ตรงนี้เนี่ย ผมตั้งได้แค่สมุดเป็นสมุดที่ดีก็เอาสัก 30 ละกันนะครับ ตรงนี้ก็ยังตั้งไม่ได้ ในส่วนของตรงนี้นะครับ มีแย่ทั้งคู่นะ 172 งั้นผมขอสัก 190 ละกันนะครับ เป็นตู้เกมปะเหมือนจะเป็นตู้เกมนะครับ เป็นตู้มือสองในสภาพแย่มากนะครับ แบด ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีลูกค้าเข้าไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอเอารถเนี่ยไปเติมน้ำมันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมกลับมานะครับพี่ชายปึ๊บ ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว เราต้องกลับไปรับของที่เดี๋ยวเราไปรับของก่อนดีกว่านะครับ คือผมฝาก ตรงนี้เอาไว้นะ ใช่ไหมวะ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน เหมือนผมจำได้ว่าผมฝากไว้ นี่ไง นะครับ ได้มาแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เป็นมีดนะครับ เป็น dagger ราคา 256 บาท สภาพแย่นะฮะ แต่ก็ได้ราคาอยู่นะ โอเค ใส่รถไปเลย แล้วก็ ผมเอากล่องเนี่ยไปไว้ที่คุณลุงด้วยนะครับ 3 กล่อง 3 กล่องหรือ 2 กล่องเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ 2 กล่องนะครับ 2 ตู้ แล้วก็อีกตู้นึงเนี่ยมันอยู่อีกเมืองนึงนะครับ อยู่อีกเมืองนู้นเลยทุกคน เปิดมาข้างในมี roller นะครับ ที่บดแป้งนะ นี่ นะครับ โอเค ใส่กล่องไว้ แล้วก็อีกอันนึง ตู้เซฟมีอะไรไหม เหมือนจะไม่มีอะไรนะ โล่งเชียว ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันแล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านกันนะ ปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้านะครับ เลี้ยวเลย ปึ๊บ เบรก อีเต็มถังครับผม ดูสิจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ในวันนี้ ทั้งหมด 32 ดอลลาร์นะครับ น้ำมันขึ้นนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปประมูลของกัน โอเค หมดไหม หมดแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่ชาย ของออกไปนิดหน่อยนะ ลูกบอล สภาพดีเนี่ย ผมขอขายสัก 30 แล้วกันนะครับ แล้วก็ มีดในราคา 256 ใช่ไหมแบท ผมขอสัก 270 แล้วกันนะ โอเค นอกนั้น ไม่มีอะไรที่จะใส่ได้แล้ว อ่ะ โอเค ฝากดูร้านด้วยนะครับ อ๋อ ตู้ขอสัก 12 บาทแล้วกัน โอเค หมดละ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมืองนู้นกันนะ เมืองจังยัดนะครับ ในราคาที่เราน่าจะสนใจนั่นก็คือ 139 นะครับ เวลาประมูลเนี่ย 3 โมงนะครับ ไปจนถึง 1 ทุ่ม โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบไปละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ ลูกค้าต่อราคานะครับ สำหรับเสื้อตัวนี้ ผมขอราคาเพิ่มหน่อยครับ คุณลูกค้า เพราะว่ามันคุณภาพดีด้วยนะครับ ทำจากขนเป็ดนะครับ อุ๊ย อุ๊ย คุณลูกค้าไม่ยอมใช่ไหม โอเค งั้นก็ได้ครับ ในราคา 93 ก็ได้ครับ คุณลูกค้า ขนไปเลยครับ <laughs> ผมกดไม่โดนเองนะทุกคนไม่เกี่ยวกับลูกค้าหรอก อ่ะตัวนี้ตั้งเท่านี้ไปแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมขอตังค์เพิ่มไปด้วยนะครับไปละพี่ชายเดี๋ยวผมมานะครับผมไปประมูลของก่อน แวบ ไปครับทุกคน เติมน้ำมันเต็มถังแล้ว พร้อมออกเดินทางได้ ขออนุญาตเปลี่ยนเพลงหน่อยนะคือเพลงมันแบบมันไม่เข้ากับบรรยากาศนะครับ มันต้องแบบนี้นี่เพลงมันค่อยโดนใจหน่อยนะครับ เราจะไปทันไหมว่า เราเหลือเวลาอีกประมาณ3ชั่วโมงไหม4 5 6 7ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะครับคิดว่าน่าจะทันนะในระยะทางนี้ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันวิ่งได้อยู่ที่60กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไปได้เท่านี้จริงๆนะทุกคนไม่สามารถไปได้เร็วกว่านี้แล้วนะครับดูบรรยากาศรอบข้างไปก่อนนะครับ คือเอาจริงๆเกมนี้เขาทำมาดีนะถึงแม้ว่ายังเป็น Early Access อยู่นะครับแต่ก็นั่นแหละ ถือว่าทำดีมากๆนะครับสนุกนะเล่นเพลินมากนะทุกคนอ่ะวันนี้ อ๋อเดี๋ยววันนี้เราไปรับกล่องด้วยดีกว่านะครับหลังจากที่เราประมูลเสร็จแล้วเนี่ยประมูลนี่ ลิงก์โอเคเอาเลยนะครับ เดี๋ยว ไปทางนี้ไปทางนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นหมู่บ้านเลยอ่ะเดี๋ยวผมว่าผมจะต้องขยับขยายมาที่นี่บ้างแล้วแหละ สู้เลยแล้วกันเพราะว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้เลยผมเข้าไปดูของไม่ได้เลย ไม่รู้ของข้างในเป็นยังไงบ้างนะมันเดินเข้าไปไม่ได้อ่ะ โอเคผมสู้แบบแค่นี้พอนะครับเบาๆนะครับไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ผมอยากดูของข้างในมากเลยว่ะทุกคน โอเคเราสู้ได้นะครับตอนนี้เรามีเงินแล้ว นะเดี๋ยวว่า ดูก่อนนะว่าพวกพี่เขาเนี่ยใส่มากันขนาดไหนนี่ครับ ยัดมาเลย329ดอลลาร์แล้วครับตอนนี้ จบไหมยังไม่จบด้วยทุกคน งั้นผมใส่เข้าไป เอามา ว่าไง ผมได้แล้วครับทุกคนอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ369ดอลลาร์นะ ของข้างในเหรอ ไม่แย่นะไม่แย่นะทุกคนผมว่าโอเคอยู่ ปึ๊บ โอเคกระทะ ฮาโลวีนตัวนี้โอ้โหกู๊ดไหม normal ธรรมดานะครับไม่ได้ถือว่าดีมาก เอาออกมาก่อน ปึ๊บปึ๊บ นี้เป็น spanner เหรอโอเค ขยะเยอะเหมือนกันนะขยะเยอะเหมือนกันนะอุ้ยอันนี้ได้72โต๊ะตัวนี้น่าจะ โอ้โห broken ว่ะ อ่ะเป็น bad ละ เกวียนตัวนี้ล่ะ โอเคอยู่ ก็พอได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมเอาไปขายที่ ร้านในเมืองนี้ทั้งหมดเลยนะผมจะไม่ขนกลับไปที่เมืองนู้นนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยผมจะทำเลเวลนะครับเพื่อที่จะได้ซื้อร้านค้าที่นี่ได้นะ ผมจะ take over เขานะครับ โอเคครับ มาทุกคนเดี๋ยวเราไปร้านขายของกันนะครับ ลุง อุ้ยเราได้ตัวนี้มาด้วยเหรอ ได้มาด้วยเหรอ ได้มาอยู่ในกล่องเหรอ ผมไม่เห็นน่ะ ไม่เป็นไรครับ โอเค ตอนนี้โหเลเวล4แล้ว เดี๋ยวทันไหมทันไหมทันไหม โอเค ทันอยู่ครับ ทันอยู่ อุ้ย เลเวล5โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปเอาของนะ ถ้าเกิดร้านปิดกี่โมงวะ ร้านปิดกี่โมงไม่รู้แหละ ปิดแล้ว <laughs> ปิดไวจังอะครับ โอเค แล้วผมก็ยังไม่ได้ไปเอากล่องที่ผมฝากคุณลุงเขาสะเดาะไว้ด้วยนะ โอ้โห ไม่ทันจริงๆครับ เวลาเราน้อยอะเวลาในการเดินทางมาก็ใช้เวลาเยอะแล้วครับ จากเมืองแรกมาเมืองเนี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเอาของที่เราประมูลไว้ล่าสุดแล้วเรากลับไปเมืองแรกกันนะทุกคน อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว ไปทุกคน let's go วู้ กว่าจะได้ มันก็จะแบบหน้าตาแปลกๆหน่อยนะ <laughs> โอ้โหแล้ว ทันไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมหมุดแป๊บนึง ไปที่ร้าน ไปที่ร้านเลยครับ อย่างไกลครับทุกคน กว่าจะเลี้ยงได้ ยิงยาวเลยลูกพี่ คือทุกคนที่ดูเนี่ยนะครับ อาจจะแบบว่าเห็นว่าแป๊บเดียวนะ เพราะว่าผม speed ให้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ speed เนี่ยผมบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แบบนานที่สุดแล้ว <laughs> นานจริงทุกคน กว่าผมจะเรียงได้อะคือของมันใหญ่ไง แล้วก็แบบ โอ้โห ไม่รู้เลยคืออะไรเป็นอะไรนะฮะ ไปครับ เปิดไฟด้วย ขับรถต้องเปิดไฟนะครับ มืดแล้ว จะตีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปที่ร้านก่อนแล้วกัน เอาของไปดัมไปที่ร้านก่อน แล้วก็เดี๋ยวรีบเข้านอนนะครับ เพราะมันดึกมากแล้ว ตีหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานไม่ไหวนะ เบรกอีด โอ้โห แล้วร้านก็ของจะเต็ม ทำไงดีวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว ตั้งขายก่อนแล้วกัน ประมาณนึง ตั้งไปก่อน อันไหนตั้งได้ตั้งไปก่อนครับ เพราะว่า เราไม่มีที่จะเก็บแล้ว เต็มหมด อย่างน้อยๆตั้งไว้ก็ยัง พอมีที่ให้วางของเพิ่มนะครับ คิดถึงที่นอนที่สุดเลย มาแล้วถึงบ้านแล้วทุกคนรีบไปนอนครับ ไหนขอดูก่อนนะครับว่าวันนี้มีประมูลที่ไหนยังไงบ้างโอเคสนใจอุ้ยมี2มา1 2 3มี2มา3ที่โอเค ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปที่ร้านก่อนนะเพื่อไปรับเงินนะครับผมคิดว่าเมื่อวานน่ะพนักงานเนี่ยน่าจะขายของได้ในระดับหนึ่งนะครับบางชิ้นอย่างน้อยๆต้องมีเงินบ้างนะครับจะได้มีเงินติดตัวนะไปประมูลนะครับเป็นตู้ระดับ2เนี่ยตู้ระดับ2เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะ มันจะมีแต่ของดีๆนะครับถ้าเทียบกับระดับ1แล้วนะทุกคนอ่ะเพราะฉะนั้น เราไปรับเงินกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจัดของด้วยนะในบางส่วนนะครับ โอเค ปึ๊บมาแล้วพี่ชาย ได้มา344ก็โอเคอยู่นะ บางอย่างเราขายแพงเกินไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะผมขอดูเวลาก่อนนะครับสำหรับตู้นี้หมด4โมง แล้วก็ตู้นี้หมด3โมงตู้นี้ น่าสนใจนะอันนี้น่าสนใจนะ นี่น่าสนใจแต่ว่าอยู่ที่วิลเลจด้วยนะครับ แจ๋วเลย ส่วนที่เมืองจังยาร์ด ที่เมืองนู้นอ่ะมันชื่อเมืองว่าอะไรนะผมก็เรียกมันแต่จังยาร์ดนะครับ เมืองเนี้ย มันคือเมืองอะไรอ่ะ อ๋อเวสต์แบล็ก อ๋อมันชื่อว่าเวสต์แบล็กนะทุกคน ก็มีแค่2เมืองนี่ตอนนี้แล้วเมืองที่3คืออ๋อในส่วนของตรงนี้เป็น East เหรอแต่ว่าถ้าตรงนี้เป็น West อ๋อมันแยกกันโอเคเข้าใจแล้วอันนี้ก็จะเป็นบลูเบอรี่นะครับบลูเบอรี่วิลเลจอ่ะโอเคเข้าใจ งั้นเดี๋ยวนะ ตอนนี้การประมูลเนี่ยมันเริ่ม8โมงไปจนถึงนี้3โมงเดี๋ยวเราน่าจะต้องมาที่นี่ก่อนนะ ว่าไงพี่ชาย สวยครับดึงไปหน่อยดึงไปหน่อยไม่ใช่อะไรผมจะได้มีที่วางของนะ ไม่ต้องคิดนานครับราคามาตรฐาน <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปประมูลของก่อนแล้วกัน ก่อนไปขอรับเงินตรงนี้สักนิดนึง โอเค ลูกค้าเข้ามารัวๆเลย สนใจไหมอ๋อสนใจบนชั้นอย่างเดียว หยิบเลยครับ อุ้ย270เลยหยิบมีดไป สวยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมได้เงินเพิ่มตรงนี้ ไป เรามีเงินอยู่ 1,800 แล้ว นะครับตอนนี้เดี๋ยวเรา ลงชื่อก่อนนะครับไปทุกคนตรงนี้เป็นตู้เลเวล2นะทุกคน ของก็จะแบบแน่นๆหน่อยอ่ะคุณลุงครับขอ สุดยอด โอ้โหมีแต่ของใหม่ๆครับไอ้ที่นอนนี่อีกแหละ เราเจอกันอีกแล้วนะฮะ ที่นอน โอเคผมคิดว่า ของในตู้เนี่ย ต้องระดับพรีเมียมแล้วแหละไปลุยดิ ขอแบบมาเลยฮะจัดหนักจัดเต็มมาผมเงินพร้อมวันนี้ผมเงินหนานะทุกคน จัดไป เร็วๆหน่อยครับ ผมมีอีกหลายที่ที่จะต้องมาประมูลนะ ใส่มา เดี๋ยวผมใส่40เลยอะดูดิ จบไหม ไม่จบด้วย 40อีกทีป่ะ อุ้ยเลขสวยนะ จบที่333เฮ้ยไม่จบเหรอ เอาดิ ผมใส่160เอ้ย ผมใส่60เลย จบไหมจบไหม จบแล้วว่ะทุกคน โอเค จบไปที่413นะครับ นี่แหละ ผมคิดแล้วว่าผมต้องได้กำไรนะฮะ นี่ super rare ว่ะโอ้แต่กล่องมันแค่ rare อย่างเดียวนะ แต่ยังไงก็กำไรนะครับ แน่นๆ โอ้โห มาถึง3ชิ้นข้างหน้านี่ก็คือแบบว่า rare หมดทั้ง3ชิ้นเลย โอเค เอามาก่อน ฮึบ walker นะครับ29เองเหรอ อันนี้ snow อ๋อ มันคือห่วงยาง โอเค ที่นอน bad มาก ฮึบ63โต๊ะ bad อันนี้ นี่ก็ bad หมดเลย ของในตู้นี้ bad หมดเลยนะครับ แต่ก็ได้กำไรแบบอวบอิ่มอยู่นะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปในที่ที่2กันก่อนนะครับ โอเค อันนี้เลยใกล้ๆกัน โอ้โห แจ๋วเลย มาเลยครับคุณลุง เปิดมาเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน มันมีอะไรที่ น่าสนใจบ้างนะ ก็ได้อยู่อ่ะ รีบดีกว่าครับ เรามีอีกหนึ่งที่ที่เราจะต้องไปนะ ใส่หนักๆเลยครับ ผมคิดว่ามันจะจบไปขึ้นนะ เฮ้ย328แล้วเฮ้ย เราสู้กันอยู่2คนนะเจ๊ <laughs> ผมจบแล้ว ผมคิดว่าผมได้แล้วครับ จบไปที่408นะ โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงผมขอดูเวลาของอีกที่หนึ่งก่อน เที่ยง โอ้ ยาวๆ งั้น ตรงนี้สบายทุกคน ตรงนี้สบาย เรื่อยๆเลย68 22อุ้ย ทีเจมครับ เป็นอัญมณีปะ มันคืออัญมณีเว้ยทุกคน แต่ว่ามันของยูนิคว่ะ ผมเป็นแฟชั่นด้วยอ่ะ ผมยังไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปเปิดสาขาก่อน ผมไปเปิดสาขาของที่นู่นดีกว่า งั้นเดี๋ยวผมขนของทั้งหมดเนี่ยไปขายที่นู่นดีไหม หรือว่าเราไปประมูลที่นู่นและขายที่นู่น น่าสนใจกว่า เตียง แบด ตอนนี้คือตู้เลเวล1นี่คือผมไม่เอาเลย <laughs> รอเลเวล2มาอย่างเดียวเลยนะครับ ฟักทองราคาดีมาก perfect หรอ อุ้ย quality perfect สวยดีครับ อย่างนี้เดี๋ยวไปขายที่ร้านดีกว่า โอเค ไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านก่อนนะ ฟักทองจะร่วงไหม ทำยังไงก็ได้ห้ามฟักทองร่วงนะครับ นั่นไง โอ้โห และกิ้งไก่ด้วย <laughs> แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตเก็บฟักทองนะครับทุกคน ขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ลำบาก โอเค ไปครับ ไปที่ร้านก่อนแล้วกัน คือถ้าจะเอาไปขายที่นู่นมันก็ไกลเกินไปอ่ะ เดี๋ยวเราคัดของดีๆเอาไว้ที่นี่แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองบรรทุกนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขายเมืองนู้นกัน ผมจะเอาไปเท่าที่ไปได้ แล้วในส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยกลับมาเก็บ นะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็ต้องมาประมูลของนะครับ โอเค เอาไปเท่านี้แล้ววะ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคนไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปขายกันที่เมืองนู้นก่อนแล้วกันนะ จุดขายจะอยู่ตรงนี้ เอาใกล้ที่สุดก่อน มาถึงร้านแล้วทุกคน ไหนคุณลุงครับ คือแบบว่าของเต็มรถเลยอะ วิว6เองเหรอลุง ผมแบกมาตั้งไกลนี่ผมได้แค่นี้เองเหรอ ลุงให้น้อยจังวะแล้วทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่เนี่ยในคลิปหน้านะ คลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับ ก่อนจากกันในค่ำคืนนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละทุกคน บ๊ายบาย